ประมวลภาพกิจกรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 คณะผู้บริหารอบต.เวียง นำโดยนางสาววราพร พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง เข้าร่วมเดินขบวนแห่รถบุปผชาติอำเภอฝาง ในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ 47 ประจำปี 2567 10 กุมภาพันธ์ 2567 โครงการแข่งขันกีฬาและกีฬาหมู่บ้านนันทนาการอบต.เวียงสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด และสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ณ สนามกีฬาอบต.เวียง 13 กุมภาพันธ์ 2567 กิจกรรมตามโครงการธนาคารคัดแยกขยะอบต.เวียง ประจำปี 2567 14 กุมภาพันธ์ 2567 นางสาววราพร พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง ร่วมพิธีโครงการเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติ ณ วัดพระพุทธบาทอุดม ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 โครงการกีฬาสูงวัยใส่ใจสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุตำบลเวียง มีสุขภาพที่ดี และเกิดความรักความสามัคคีในกลุ่มผู้สูงอายุตำบลเวียง ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียม องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง 21 กุมภาพันธ์ 2567 กิจกรรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ด้านทักษะชีวิต ความเป็นผู้นำ จิตอาสา การพัฒนาอารมณ์ สติปัญญา คุณธรรมจริยธรรม และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ณ หอประชุมอาคารธรรมาภิบาล องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง 22 กุมภาพันธ์ 2567 อบต.เวียง จัดกิจกรรมตามโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง และในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ อบต.เวียง ได้ดำเนินการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อจัดทำโครงการทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่น และติดตามประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ในพื้นที่หมู่บ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบของอบต.เวียง ท่านสามารถรับชมและรับฟังข่าวสารของทางอบต.เวียงได้ทาง Facebook Page องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง หรือทางเว็บไซต์ www.wiang.go.th และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 670 ตำบลเวียง ตำบลแห่งความสุขและความมั่นคงในชีวิต